ถ้าเราไม่แต่งกิ่งใช่ไหม ใบสุดท้ายร่วง เขาจะแตกกิ่งอาจจะแตกกิ่งประมาณครึ่งหนึ่ง
ทำไมใบต้นน้อยหนามันเหลือง
เป็นเรื่องปกติของเขามันเป็นช่วงของการสะสมอาหาร นี่ครับก็คือมันจะใบเหลืองช่วงตั้งแต่เดือนธันวา ที่จริงก็พฤศจิกาเริ่มมาพฤศจิกาช่วงสะสมอาหารก็สังเกตง่ายๆก็คือ ยอดเขาจะเริ่มหยุด ยอดเออยอดยอดหยุดแบบนี้ คือเขาจะไม่แตกตาใหม่ละ คือยอดเขาจะหยุดแค่เนี้ยแล้วก็ใบข้างล่างเขาจะเริ่มเหลือง จะเริ่มเหลืองมาเหลืองจนถึงใบสุดท้าย ใบเขาจะร่วง
ถ้าเราไม่แต่งกิ่ง
ถ้าเราไม่แต่งกิ่ง
แบบไหนคะ
ถ้าเราไม่แต่งกิ่งใช่ไหม ใบสุดท้ายร่วง เขาจะแตกกิ่งอาจจะแตกกิ่งประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วกิ่งมันก็จะเยอะมันก็ยาวๆแบบเนี้ยเวลาติดลูกหรือว่ากิ่งใหม่ออกมามันก็จะโน้มแบบเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะหัก ถ้าหักก็ไม่แน่อาจจะหักโคนคุณอาจจะเสียกิ่งนี้ไปเลยเสียดายแทนที่เราเราจะตัดสั้นๆให้มันออกผล เออเราเอาผลไว้ข้างล่างกิ่งเขาจะไม่มีทางที่จะหักเลย อย่างเงี้ยมันยาวเกินถ้าเราไม่ตัด แล้วมันก็สูงเกิน
อ๋อ ถ้าเราตัดนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัดก็ประมาณคืบหนึ่ง
คือผลน้อยหนาก็จะออก
มันก็จะออก
ผลผลิตตรงนั้น
ประมาณเนี้ยกิ่ง
อ๋อ
ตาบนสุดหรือตาที่สอง จะออกผลประมาณเนี้ยสองตา สองตาข้างบนเนี่ย
มันกิ่งก็จะได้ไม่โน้ม
กิ่งจะได้ไม่โน้มคือ ยิ่งสั้นเขาจะรับน้ำหนักได้ดี รอบแรก ตรงนี้นะครับ ปีแรกมันขึ้นมาเนาะมีสองกิ่ง ก็มาประมาณคืบหนึ่ง จากนี้ประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ตัด ปีที่แล้วตัดตรงนี้ อันนี้รอบที่สองละปีที่สามก็จะวัดขึ้นไปอีกคืบหนึ่ง ก็จะตัดตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ก็คือว่าถ้าเราตัดสั้นอ่ะ กิ่งเขาไม่มีทางหักแน่นอน มันแข็งแน่นอนเพราะช่วงมันสั้น แต่ถ้าเรากิ่งยาวอ่ะมีโอกาสหักโน้มแบบนี้เลย ยิ่งหน่อยเขาจะติดผลตรงปลาย อาจจะติดแทบทุกกิ่งผมไม่แน่ใจ ก็มีโอกาสที่จะโน้มแบบนี้ต้องหาไม้มาค้ำอ่ะ